สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ เป็นสถาบันการเรียนรู้เฉพาะด้าน หรือเฉพาะกิจการ ในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการคือ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงาน หน่วยจัดการเรียนรู้ ในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และประชาชนทั่วไป ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดในเขตภาคเหนือ มีหน้าที่ในการจัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ ตามที่พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรา หก คือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยยึดหลักปรัชญาว่า มนุษย์สามารถพัฒนาตนเองได้จากการเรียนรู้ตลอดชีวิต และกำหนดวิสัยทัศน์ว่า สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ มุ่งจัดส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในรูปแบบที่หลากหลาย สอดคล้องกับทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมาย สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ ได้จัดทำแผนปฏิบัติการ ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ ได้เผยแพร่ความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้ตามความถนัด ความสนใจ และสามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยดำเนินการพัฒนาคลังความรู้ในระบบออนไลน์ ในรูปแบบของเว็บบล็อก ให้ความรู้ในด้านต่างๆ เช่น เทคโนโลยีดิจิทัลในชีวิตประจำวัน ความรู้ด้านการศึกษา ศิลปะ วัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นต้น รวบรวมหลักสูตร สื่อ เอกสารวิชาการในรูปแบบไฟล์ดิจิทัล เพื่อให้บริการแก่ผู้ที่สนใจ ในรูปแบบคลังสื่อ และหลักสูตรในระบบออนไลน์ ตลอดจนเผยแพร่ข่าวสารกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์อื่น เช่น เฟซบุ๊ก และ ยูทูบ จัดการสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้บุคลากรสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้มีโอกาสนำเสนอผลงานทางวิชาการ นวัตกรรมทางการศึกษาที่เป็น Best Practice ในระดับจังหวัดของสถานศึกษาในเขตภาคเหนือ อันจะนำไปสู่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในเขตภาคเหนือต่อไป ด้านการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง พัฒนาหลักสูตรสำหรับดำเนินการจัดอบรม เพื่อพัฒนาศักยภาพของข้าราชการครู และบุคลากรสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในเขตภาคเหนือ ให้สามารถนำความรู้ไปจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน ได้ตามบริบทสังคมวัฒนธรรม จำนวน สาม หลักสูตร คือ การเขียนเพื่อสร้างสื่อการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูสู่มืออาชีพ และการทำวิจัยในชั้นเรียนสำหรับครูกศน.ตำบล ด้านการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ ได้สนับสนุนส่งเสริมการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และการประเมินเทียบระดับการศึกษา มิติความรู้ความคิดของสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในเขตภาคเหนือ โดยจัดพิมพ์แบบทดสอบ ตรวจกระดาษคำตอบ และวิเคราะห์ผลการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน การจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้บนพื้นที่สูง นอกจากการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรา หก แล้ว สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือ ยังได้รับมอบหมายให้ดำเนินงาน ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงาน การจัดการเรียนรู้บนพื้นที่สูง รวมถึงงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยมอแกน พื้นที่โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยพัฒนาหลักสูตร เพื่อดำเนินการจัดอบรม ให้แก่ครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง จำนวน สี่ หลักสูตรคือ ทักษะการเขียนแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice การสร้างสื่อการเรียนรู้ด้วยวิดีโอคอนเทนต์ การจัดการเรียนรู้ออนไลน์ด้วย Google Application และการพัฒนาและการจัดการผลิตภัณฑ์และบริการสำหรับชุมชนบนพื้นที่สูง ดำเนินการบริหารจัดการทุนการศึกษา เด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ และการพัฒนาระบบสารสนเทศ